ในพระสูตรนี้จะบอกเหตุผลนะ ที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมารู้คำพระศาสดา เพราะว่าพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมาก ความน้อยความมากเนี่ยพระองค์ เอาเล็บพระองค์เขี่ยเศษดินขึ้นมานะครับ และพระองค์ก็บอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว นะกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัส พูดถึงมนุษย์สามรอบรอบแรก ไปนรก รอบที่สอง นะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ส่วนดินแม้เท่ากับดินในมหาปฐพีไปเกิดในเดรัจฉาน รอบที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วได้กลับมาเกิด ไปเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า เท่ากับว่ามนุษย์ทั่วทั้งโลกธาตุเนี่ย หลังจากตายแล้ว <coughs> ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเท่ากับ2เศษดินปลายเล็บ หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับ1เศษดินปลายเล็บ ที่เหลือเท่ากับ3ดินในมหาปฐพีเนี่ยไปสู่นรก1ก้อนเดรัจฉาน1ก้อนแล้วเฉลี่ย3คตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นจำนวนมากมหาศาลซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยมากกว่า 99.99% แน่นอนนะ อันนี้จึงเป็น เหตุปัจจัยที่ เอ๊ะแล้วเราจะแก้ยังไง ดังนั้นเราหลังจากตายแล้วเนี่ยเรามักจะคิดเองว่าเราทำบุญสุนทานกันมามากพอแล้วเราคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีก รู้สึกว่าเราจะคิดเอง หรือเราจะฟังคนนั้นคนนี้มาแต่ถ้าฟังตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธศาสดาของเราแล้ว เปอร์เซ็นต์น้อยมากเหลือเกินที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ แล้วพระองค์ตรัสอีกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ยากและนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง พระองค์อุปมาว่าถ้าโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมด นะ บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น น้ำก็พัดแอกไม้ไผ่เนี่ยลมก็พัดไม้ไผ่เนี่ยไปทางทิศเหนือใต้ออกตก ในน้ำเนี่ยมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว สาวกบอกยากมากพระองค์บอกนี่แหละความยาก3สิ่งที่เสมอกัน 1ความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ 2ความยากในการที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะบังเกิดขึ้นในโลก 3การที่ศาสนาหรือคำสอนของพระองค์เนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก3สิ่งนี้ยากเสมอกัน นั่นคือถ้าเราเนี่ยยังไม่แตะโสดาบัน ที่พระองค์รับประกันว่าจะไม่ไปอบายอีกต่อไปแล้ว หรือยังไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน หลังจากตายแล้วกว่าโยมจะได้เป็นมนุษย์อีกทีคือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด และระหว่างนี้ไปที่ไหน <coughs> ระหว่างนี้ ส่วนใหญ่คือจะไปสามคติข้างล่างคือ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นานๆจะหลุดไปเป็นเทวดาที จะสลับกันอย่างนี้ไปมาจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และคำพระพุทธเจ้าของเราผิดไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าพูดผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะศาสดาของเราซึ่งผู้ใหม่อาจจะยังไม่เคยทราบว่าเป็นคำพูดที่เมื่อหลุดจากปากแล้วเนี่ยจะไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้ และคำพระองค์เป็นอากาลิโกและผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะพระองค์นั้นกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ดังนั้นพระศาสดาของเรามีความสามารถในเชิงการพูดว่าพูดไม่มีผิดแม้แต่คำเดียวและกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด และพระองค์มีการแสดงธรรมที่มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อแสดงธรรมครั้งเดียวต้องไม่พลาด และแสดงธรรมแล้วต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล ดังนั้นคำพระศาสดาของเราไม่